มาค่ะ ชาวราศีพิจิก ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Birdeyeview คลิปวันนี้ประกอบไปด้วยคนโสด คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แล้วก็คนมีคู่เนาะ ชาวราศีพิจิกคะความรักความสัมพันธ์คุณในอดีตเป็นยังไงบ้างคนโสด เฮ้ย Happy Birthday นะ ชาวราศีพิจิก มีความสุขมากๆนะคะ เอ่อ นกว่าคุณก็ไปแบบเรื่อยๆกับเรื่องความรัก คุณก็ไม่ได้อยากที่จะอินกับใครในเรื่องของความรัก หรือว่ายังไม่ได้พร้อมที่จะ intense กับใครในเรื่องความรักในชีวิตสักเท่าไหร่ นกว่ามันเป็นสภาวะที่คุณก็ คือคุณแล้วแต่ให้มันเป็นเรื่องของโชคชะตาเลย แต่คุณน่ะยังไม่อยากมีความรักขนาดนั้น ในเดือนนี้เป็นไงบ้างคะ ชาวราศีพิจิกค่ะ ในเดือนนี้เนี่ยคุณมีแนวโน้มที่จะได้พูดคุย มีเกณฑ์ได้สื่อสารกับใครสักคนหนึ่งในชีวิตคุณ ทีนี้นกว่าบางคนคนคนนี้มันอาจจะมีการบล็อกการปิดกั้นกันบางช่องทางไปแล้วระหว่างคุณและก็เขา นกว่าคนคนนี้เป็นคนที่ชาวราศีพิจิกเคยชอบ เคยถูกใจหรือเคยรู้สึกดีมาก่อน แต่ว่าเดือนนี้คุณมีเกณฑ์ที่จะได้คุยกับเขา แล้วเป็นไงบ้างคะ ก็คุณเห็นการเปลี่ยนแปลงของเขานะ จริงๆนกรู้สึกว่าเขาดูเขาดูรักอิสระในชีวิตมากๆ แล้วก็ดูเป็นคนที่ นกว่าคำพูดคำจาของเขามันดูหนึ่งเขาดูรักอิสระ สองคำพูดคำจาเขามันดูมั่นใจ สามเขาดูเป็นคนที่สดใส ใช่ แล้วก็ไพ่มันขึ้นว่าเขาก็ยังเป็นคนที่เขาเป็นคนที่ส่งบรรยากาศดีๆ หรือว่า energy ดีๆ ให้กับคนในชีวิต แล้วพิจิกคุณยังประทับใจคนนี้อยู่ไหม ก็ ก็ยังชอบอยู่ค่ะ แต่นกว่าคุณก็ move on ได้แล้วล่ะ หมายถึงคุณก็ไม่ได้อะไรละกับ relationship นี้ ไม่ได้อะไรกับความสัมพันธ์นี้ละ ถามว่ายังชอบไหม ก็ยังชอบ ยังนึกถึง ยังคิดถึง แต่นกว่าคุณน่าจะอยู่ในสภาวะที่คุณ คุณชอบเขานะ แต่คุณเข้าใจได้ว่า โอเค การชอบคนนี้ในมุมนี้น่าจะเป็นอะไรที่ดีที่สุดแล้ว คือ คือนกว่าคุณคงไม่ได้แสดงออกอะไรว่าแบบโห คุณคลั่งรักเขาขนาดนั้นอะไรเงี้ย เพราะว่าเอาคำของนกอ่ะ ก็ขึ้นว่าชาวราศีพิจิกคุณก็คุยได้สื่อสารได้แล้วเขาก็ยังเป็นคนที่มีเสน่ห์ในสายตาคุณ แล้วก็ยังเป็นโอกาสสำคัญในสายตาคุณอยู่ แต่คุณไม่ได้คิดจะกลับไปหา relationship นี้แล้วค่ะ เพราะคุณรู้ว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันคงไม่ work ละ หมายถึงว่าแบบถ้าคุณจะไปจีบเขามันคงไม่ work แน่ๆอะไรเงี้ย นกไม่แน่ใจว่าคนคนนี้คุณเคยจีบหรือเปล่า แต่นกรู้แน่ๆว่าคุณเคยชอบเขา เขาไม่ใช่คนไกล หมายถึงคุณอาจจะไม่ได้อยู่กันไกล นกบอกแล้วว่าคนนี้น่าจะเป็น connection ของคนที่คุณเคยชอบ เคยชอบ เคยสนใจ เคยรู้สึกดีๆอย่างเงี้ยค่ะ ชื่อคุณชื่อเขาชื่อเล่นนามสกุลดี Daniel W Y S House แล้วก็ C Catman โอ้โห I like you บอกแล้วว่าคนนี้เขายังเป็นคนที่คุณชอบอยู่ แต่ว่าทุกอย่างมันเป็นเวลาค่ะ หมายถึงว่าเวลามันก็เยียวยาความรู้สึกคุณแล้ว หรือว่าเวลามันก็ทำให้หลายๆอย่างในความรู้สึกของคุณมันดีขึ้นแล้ว คุณไม่ได้ชอบเขาเท่าเมื่อก่อนแล้วละมั้ง หมายถึงว่าโอเคเมื่อก่อนอาจจะเคยชอบมากๆ แต่ว่าตอนนี้ก็ชอบในเวของความที่ปลื้มแล้วกัน ลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์ค่ะ พิจิก เมษกรกฎ อืม ก็เอาจริงๆนกรู้สึกว่าคุณก็ยังชอบเขาอยู่ ต้องใช้คำประโยคนี้ แต่ว่าไม่ได้อยากมาครอบครองแล้วกัน ต้องใช้คำนี้ คือไม่ได้ชอบจนจะต้องไปตามจีบ จะต้องไปวิ่งตามหรืออะไรเงี้ย นกว่าไม่ใช่เวนั้นละสำหรับคุณ พิจิกคะ คนคุยไม่ชัดเจนเป็นไงบ้าง โอ้โห ความสัมพันธ์นี้เนี่ยนะคะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่มีใครบางคนในความสัมพันธ์ที่จริงจัง แต่จริงจังเกิน จริงจังเกินจนอีกฝ่ายรู้สึก toxic จริงจังเกินจนอีกฝ่ายรู้สึกว่าเขาก็มี red flag มาแล้วล่ะ หรือว่าเตือนมาแล้วล่ะว่าเฮ้ยอย่าเยอะเกินไปนะ เพราะว่าเขาไม่ชอบคนเยอะ แต่ถามว่าคุยด้วยไหม ก็คุยด้วยสม่ำเสมอในระดับหนึ่ง แต่ว่าก็มี red flag มาละ เดือนนี้เป็นไงบ้างคะพิจิก เดือนนี้เนี่ยชาวราศีพิจิกค่ะ โนว่าคือมันเป็น vice versa มันอาจจะสลับกันได้ แต่คุณมีเกณฑ์ที่จะเทความสัมพันธ์นี้สูงมากๆ แล้วก็มีเกณฑ์ที่จะไป action กับความสัมพันธ์ใหม่หรือโอกาสใหม่ๆที่เข้ามาในชีวิต แล้วนะว่าคุณสามารถทำได้โดยที่แบบแอบใจร้ายเหมือนกันนะ คือไม่มีเยื่อใยเลยให้กับอีกฝ่ายหนึ่งก็คือแบบคุณชิลมากๆเลย คุณรู้สึกไงคนที่คุณคุยคะ คือเอาจริงคุณเคยชอบเขามากกว่านี้ แต่บางครั้งความพยายามของเขาที่มากจนเกินไป มันทำให้คุณอึดอัด แล้วคุณรับรู้ได้ว่าเขาพยายาม รับรู้ได้ว่าเขาทุ่มเท แต่ว่าประเด็นก็คือคุณเองยังอยากให้ความสัมพันธ์นี้มันชิลๆ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป แล้วก็มี สเปซ มีพื้นที่ซึ่งกันและกันก่อน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือถ้าถามในมุมนกอะ คุณก็ยังชิลๆกับชีวิตตัวเองอยู่อะ เขาล่ะคะรู้สึกไงคุณพิจิก เขาว่าจริงจังมาก ยังไงต้องคบ ยังไงต้องพัฒนาความสัมพันธ์ไปอีกขั้น ยังไงต้องก้าวไปอีก step ในเรื่องของความสัมพันธ์ นกว่าเขาจริงจังมากค่ะ แล้วก็ซีเรียสมากในเรื่องความรักครั้งนี้ ทีเนี้ยประเด็นคือไม่รู้ทำไมนกแค่มีความรู้สึกว่าไพ่ขึ้นจัสติส ตัวเขาก็คงอยู่ในสภาวะของความที่เออจุดที่เป็นมันก็มันคือเขาอยากทำให้ดีที่สุดอะ อยากทำให้ work ที่สุดอะ ที่คุณให้โอกาสเขา <laughs> แล้วเขา เขาจะเป็นยังไงบ้างในเดือนนี้ นกเนี่ยเป็นห่วงเขาจังเลย ไม่ใช่มัน vice versa นะ กลายเป็นว่าลูกดวงนกโดนแทนนะ เขาเป็นไงบ้างคะ เขาไม่ยอมนะ ต่อให้คุณจะหยุดคุยเขาไม่ยอมง่ายๆ คนคนนี้เขาจะสม่ำเสมอค่ะ แล้วเขาก็จะคุยด้วย เขาจะเคลียร์ด้วยว่าทำไมเกิดอะไรขึ้น ทำไมคุณถึงเป็นอย่างนี้ ทำไม ทำไมความสัมพันธ์มันถึงเป็นอย่างนี้ <laughs> เกิดอะไรขึ้นหรอ แบบไม่โอเคกับเราตรงไหนหรอ หรืออะไรยังไงอะไรเงี้ย คือเขาก็คุยตรงๆเลยอะ เออ เลิศปะ แล้วคุณล่ะคะ เป็นไงบ้าง คุณไม่อยากคุยอะ คือเอาจริงๆแบบการที่คุณเดินหนีอะ หรือการที่คุณเงียบอะ มันก็เป็นคำตอบที่ดีที่สุดแล้ว คือคุณไม่อยากจะไปนั่งพูดหรืออธิบายเขาว่าทำไมคุณถึงเลิกคุย ทำไมคุณถึงหยุดคุย หรือคุณจะไปบอกเขาว่าคุณมีโอกาสทางความรักอื่นเข้ามาแล้วนะ มันก็กระไรอยู่อะค่ะ มันก็เลยอาจจะทำให้คุณเลือกที่จะเงียบ เพื่อเป็นการสื่อกับเขาไกลๆว่าไม่คุยต่อแล้วนะ เอาคำเป็นไงบ้าง พิจิก เออ นึกว่าคุณจะเงียบ หมายถึงคุณจะนิ่ง คุณจะไม่ตอบ คุณจะอิกนอเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณจะเพิกเฉยเขาแหละ ในการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น เพื่อแสดงออกว่า เออ คุณไม่ ไม่ได้อยากไปต่อความสัมพันธ์นี้ หรือว่ารู้สึกว่าแบบไม่ ไม่อยากมุฟไปต่อกับความสัมพันธ์นี้อะไรเงี้ย เขาอะ นกบอกแล้วว่าเขาไม่ยอม เขาไม่ยอมค่ะ คุณคิดว่าเขาจะยอมง่ายๆหรอพิจิก ก็ต้องไม่อยู่แล้วไหม เขาไม่ยอม เออ <laughs> ประเด็นคือคุณมีกำแพงในเรื่องความรักกับคนคนนี้ แล้วคุณก็มีโอกาสใหม่ทางความรักเข้ามาจากงานเงินผลประโยชน์ด้วย คือคุณไม่ได้รู้สึกอยากจะไปต่อกับ relationship นี้แล้วอะ หรือว่ารู้สึกอยากจะอินกับความสัมพันธ์นี้แล้วอะ ลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์นะคะ ธนูมิถุนแล้วก็กุมเนาะ อืม ชื่อคุณชื่อเขาชื่อเล่นนามสกุลดีกว่า N Norway L Love แล้วก็ H House คือคุณน่ะไม่อยากไปต่อแล้ว เออ แล้วนกว่าเขาอะเยอะกว่าคุณจนเกินไป จนคุณอึดอัด นกว่าคุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยมัน มันเกินอะ นกอยากรู้ว่าแล้วคุณไปโฟกัสกับใครอะ คนที่เข้ามาในชีวิตคุณอีกคนหนึ่งอะ <sighs> คนเก่าเหรอ? คือคุณกลับไปดีลกับคนเก่าเหรอ? พิจิก อ่ะ แสดงว่าไม่ใช่คนใหม่อะสิ อาจจะเป็นคนเก่าที่มาเริ่มกันใหม่ก็ได้ เฮ้อ หัวจะปวดนะคะ อ่ะ ไปกันต่อสำหรับชาวราศีพิจิกที่เป็นคนมีคู่ ความรักครั้งนี้เนี่ยเป็นความสัมพันธ์ที่ให้อิสระกันสูงมาก ระหว่างคุณแล้วก็คู่ ทีนี้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณแล้วก็คู่อะค่ะ หลายๆครั้งมันมีเหตุให้ทะเลาะกัน มีเหตุให้มีปัญหากันหนักๆมาแล้วรอบหนึ่ง แต่ว่าก็ยังได้ไปกันต่อ คุณทั้งคู่อะมีความต่างกันสูง มีความคอนทราสต์กันสูง มีความแบบ นึกว่าคุณต่างกันเยอะมาก มันก็เลยทำให้การที่จะอยู่ด้วยกันในความรักของคุณอะ มันยากมาก แล้วในเดือนนี้เป็นไงบ้าง ขอดีๆหน่อยสิ นี่มันเดือนเกิดเขานะ ไพ่ โอเค อ่ะ โอเคไหม โอเค เดือนนี้นะคะ มันก็เป็นเดือนที่คุณและคู่เนี่ยนะคะ มีทั้งมุมที่ดีมากๆ แล้วก็มีทั้งมุมที่ toxic มากๆ ในความสัมพันธ์ระหว่างคุณแล้วก็คู่ คุณรู้สึกไงคู่คุณ คือมันเป็น vice versa เนาะ มันสลับกันได้นะ คือคุณก็ซีเรียสแหละ แล้วคุณก็จริงจังกับเขาแหละ แต่ประเด็นคือความต่างที่เกิดขึ้นใน relationship อะค่ะ มันก็แอบทำให้คุณไม่มั่นใจ แล้วก็ไม่แน่ใจว่าความรักครั้งนี้มันจะ work ความรักครั้งนี้มันจะประสบความสำเร็จ คือถามว่าคุณรู้สึกดีไหม คุณก็รู้สึกดีกับเขามากๆ แต่ว่าใจหนึ่งคุณก็มันขึ้นขึ้นลงลงอะ มันเป็นความรักที่เอาแน่เอานอนอะไรไม่ได้ รักก็รักกันมาก toxic ก็ toxic มากอย่างเงี้ย ใครจะไปอยู่ไหวอะ ทีนี้เขารู้สึกไงกับคุณคะ มันเป็น vice versa นะ มันสลับกันได้ เขาก็รักคุณเหมือนกัน เขาก็จริงจังกับคุณเหมือนกัน แต่ประเด็นคือเขามีคำถามตลอดเลยว่าคุณรักเขาขนาดนั้นไหม เขาอะคิดเรื่องอนาคตตลอดเลยนะ อยากให้มันมี beginning ใหม่อย่างงู้น อยากให้มันมีอะไรใหม่ๆอย่างนี้ คือเขาคิดเรื่องการทำอะไรใหม่ๆกับความรักระหว่างคุณและเขาตลอดเวลาเลยค่ะ แต่เขาก็สับสนว่าแบบ เฮ้ย ทำไมคุณไม่เห็นจะคิดอะไรแบบนี้เหมือนที่เขาคิดเลยอะไรเงี้ย แล้วในเดือนนี้เป็นไงบ้างคะ ก็คือในเดือนนี้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขา moment ที่ดีเนาะ ก็คือการพาไปเจอเพื่อนฝูง หรือว่า moment ที่แบบเขากับคุณอาจจะทำกิจกรรมร่วมกันกับเพื่อนฝูงกับบริวารในชีวิต ส่วน moment ที่ไม่ดีในความสัมพันธ์นะคะ ก็คือเรื่องการพูดเรื่องอนาคต บางคนพูดเรื่องการ move in มาอยู่ด้วยกัน บางคนพูดเรื่องการสร้างครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย แล้วประเด็นคือคำตอบของคุณน่ะ ชาวราศีพิจิก มัน shot feel เขาอะ มันทำให้เขารู้สึกว่าแบบ ทำไมอะ ทำไมหรอ อะไรอย่างเงี้ย นกว่าคุณก็พูดตรงๆว่าคุณยังไม่พร้อม แล้วนกว่าคุณก็สื่อสารแบบตรงไปตรงมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ว่าจริงๆตอนนี้มันก็ดีอยู่แล้ว แล้วก็นกว่าคุณก็มีความชัดเจนกับเขาในระดับหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย เออ ก็คือชัดเจนมากๆแหละ นกว่าคุณชัดเจนกว่านี้ไม่มีอีกแล้วอะ เอาคำเป็นไงบ้างคะ เขา hurt อยู่นะ พิจิก เอาจริงการที่คุณอาจจะต้องมีวิธีในการแบบเรียบเรียงคำพูดของคุณให้ให้ดีๆ เพราะว่าไม่อย่างนั้นนะนกว่ามันอาจจะเป็นความนอยมากๆของเขาในเดือนนี้ เพราะว่าเขาคิดจริงๆค่ะกับการ plan อนาคตกับคุณ หรือเขาคิดจริงๆกับการมองเรื่องความสัมพันธ์ในระยะยาว แต่ว่าพอแบบมันไม่ได้เป็นไปอย่างที่เขาคิดอะ เขาก็นอยมากๆ ลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์ของคุณไม่ก็เขานะคะ ธนู เมษสิงห์ธนู แล้วก็มังกร ไพ่อามิล่าค่ะ นกว่ามันมีหลาย ๆ อย่างแหละบนความต่างระหว่างคุณแล้วก็เขาที่ทำให้คุณกลัว ว่าเฮ้ยถ้ามันไปอีก step ในเรื่องความรักอะมันจะดีจริง ๆ หรือเปล่า มันจะ work จริง ๆ หรือเปล่า ชื่อเขาชื่อเล่นนามสกุลคุณเขา S Sunny Q Queen R Run อืมแล้วนกก็คิดว่าชาวราศีพิจิกไม่ใช่คุณไม่จริงจังกับเขานะ แต่ว่าเฮ้ยพิจิกคุณเคยคิดที่จะเลิกจริงๆเหรอเนี่ย ทีนี้นกอะรู้สึกว่าไม่ใช่คุณไม่จริงจังกับเขาค่ะ แต่ว่าความต่างของคุณอะและ mindset ของคุณที่หลาย ๆ ครั้งมัน contrast กันเกินไปอะมันแอบทำให้คุณกลัวเหมือนกันว่าความรักครั้งนี้มันจะ ถ้าเอาง่ายๆอะถ้าสมมุติว่าคุณแต่งงานคุณก็กลัวว่าจะเลิกกัน หรือถ้าสมมุติว่าคุณมีลูกคุณก็กลัวว่าคุณจะเลิกกัน อะไรอย่างเงี้ยอ่ะจบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ขอบคุณชาวราศีพิจิกที่กดไลค์ subscribe แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับ Channel Birdeyeview เดี๋ยวเราเจอทุกจันทร์พุธเสาร์วันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ